สวัสดีครับ ผมอาจารย์อ้อโคราชนะครับ สายตรงมีดหมอ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ นะช่วงนี้มีดหมอของหลวงพ่อก็ค่อนข้างจะหายากเลยนะครับนะเพราะว่าผู้ที่นำไปใช้แล้วเนี่ยต่างก็ได้พบเจออิทธิปาฏิหาริย์นะครับพลิกชะตาชีวิตมาแล้วหลายท่านนะครับ ก็ไม่แปลกนะครับที่หลาย ๆ ท่านจะตามเก็บนะครับ บางท่านก็เก็บหลักหลายๆสิบเล่ม บางท่านเนี่ยว่ากันว่าหลายร้อยเล่มเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่แปลกนะครับ บางรายการก็สร้างน้อยหายากอยู่แล้วนะครับ ก็เลยกลายเป็นของหายากเข้าไปใหญ่นะครับในงานนี้ก็ไม่แปลกเลยนะครับ ที่ตอนนี้มีดหมอของหลวงพ่อเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันแล้วนะครับแต่งานนี้ท่านใดนะครับที่มีแล้วอยากจะแบ่งปันนะครับ ผมมีช่องทางการติดต่อขึ้นให้แล้วนะครับ พี่ๆสามารถที่จะติดต่อผมได้ทุกช่องทางที่ผมมีนะครับนะถ้าราคาตรงกันเนี่ยปิดให้ทุกราคาแน่นอนนะครับนะผมมีช่อง YouTube นะครับที่ทำมาแล้วหลายปีนะครับ เผยแพร่บารมีของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ แล้วก็แบ่งปันด้วยนะครับ ก็จะมีวัตถุมงคลหลากหลายรายการนะครับ ที่แบ่งปันนะครับ รวมทั้งมีประมูลร่วมสนุกกันด้วยนะครับนะครับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบการเร้าใจนะครับ อยากจะเข้ามาศึกษา อยากจะเข้ามาแบ่งปัน อยากจะเข้ามาประมูลลุ้นสนุกร่วมสนุกกันก็ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ 2 ทุ่มทุกวันนะครับนะเจอกันขอให้ศรัทธาด้วยหัวใจนะครับ อิทธิปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตแน่นอนนะครับ